ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก
เนี่ยแล้วช่วยเปิดรถเนี่ย นะคนขับรถอยู่แล้วช่วยเปิดรถอ่ะมันอาจจะไม่เกิดความสูญเสียมากกว่านี้หรือเปล่า นะครับ จริงครับน่าจะอยู่ช่วยอยู่คนที่ติดรถอยู่นะครับ ของเราเด็กอนุบาลผู้ปกครองไปด้วยค่ะและแยกเด็กจริงค่ะคนขับรถทำไมไม่ช่วยหนีทำไมอันเนี้ยคือเป็นคำถามที่ตั้งเอาไว้เลยว่าเอ๊ะนะขณะที่เกิดเหตุคนขับรถได้พยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่หรือคนขับรถเมื่อประสบอุบัติเหตุแล้ว นะ หนีเอาตัวรอดทันที นะ อันเนี้ย เพราะอะไรครับเพราะถ้าคนขับรถอยู่ช่วยในการเปิดประตูเปิดประตูฉุกเฉินเนี่ยอาจจะไม่สูญเสียถึงขนาดนี้หรือเปล่า สงสารเด็กมากค่ะใช่ครับ มันรู้ความผิดว่ามันขับรถเร็วเลยมันกลัวใช่ ประตูล็อกหมดเลยมันหนี ขนส่งว่าไงตอนนี้กำลังตรวจสอบครับทางขนส่งกำลังตรวจสอบอยู่ครับ ตอนนี้ช่องแปดเปิดหน้าเปิดชื่อคนขับแล้วค่ะ มันบอกคืนนี้จะมอบตัวค่ะ อ่าบอกคืนนี้จะมอบตัว นะครับ คนขับชั่วมาก นี่แหละครับคือคำถามที่ที่ผมอะทีแรกเลยคือผมบอกเลยว่าผมสงสัยตรงนี้มากก็คือว่าเอ๊ะ ไม่มีคนขับนะครับ วางถังเพิ่ม เลยกำจัดแน่พี่อะไรสวัสดีค่ะอ่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับน่าสงสารเด็กมากครับใช่ครับนะครับเหตุการณ์นี้ต้องบอกก่อนว่าสงสารเด็กครับนะครับสงสารเด็กสงสาร ผู้ปกครองของเด็กเห็นใจญาติพี่น้องจริงๆนะครับแต่ เราก็ต้องพูดเราก็ต้องคุยนะครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรนะครับต้องตั้งคำถามต้องอวินิจวิเคราะห์กันนะครับแล้วเอาประเด็นมาตั้งคำถามกันเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะอนาคตเราจะได้ป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเอ๊ะนะครับมีการที่เรารู้ข่าวว่าเอ๊ะที่ไหนมีการไปทัศนศึกษาแบบนี้อีกมีเด็กแบบนี้อีกเราก็ต้องเอาเรื่องนี้มาพูดมาเตือนสติ ว่าเฮ้ยจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมจำเหตุการณ์นี้ได้ไหม อ่าคุณมีมาตรการอะไรคุณป้องกันอะไรนะครับเพราะอะไรครับเพราะเดี๋ยวพอ อ่าลืมสุดท้ายก็กลับมาที่เดิมอย่างเงี้ยครับ กู้ภัยบอกว่าประตูเปิดแต่ไฟลุกแรงด้านหน้าเลยไปเปิดประตูฉุกเฉินจุกในหัวใจมากค่ะนะครับครูรอดทุกคนหรือที่ช่วยเด็กได้ไหมครูเสียชีวิตสามท่านครับ รถบัสชั้นสองเลิกใช้เลิกเลยค่ะกิจกรรมแบบนี้นะครับมันหนีไปอ่างทองใช่ครับไอ้เนี่ยแหละครับที่ผมกำลังบอกว่ากิจกรรมที่บอกว่าเป็นทัศนศึกษาน่ะแล้วเด็กป หนึ่ง ป สาม ป สี่อะไรอย่างเงี้ยเด็กเนี่ยเล็กเกินไปที่จะต้องไปทัศนศึกษาหรือเปล่า แล้วการไปทัศนศึกษาที่กฟผ.กับเด็กป หนึ่ง ป สาม ป สี่ นะครับ ไปทัศนศึกษาที่กฟผ.เนี่ย ได้ประโยชน์อะไร มันมีประโยชน์อะไร มันจำเป็นอะไร หรือว่าจริงๆต้องการใช้งบประมาณให้หมด เพราะตามข้อมูลเนี่ยจะไป มีการไปที่นะครับอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาแล้วไปที่กฟผ.ส่วนกลางไปที่กฟผ.ส่วนกลาง ไปที่ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ส่วนกลาง นะครับ โทษทุกอย่างยกเว้นรถ ฟังทั้งหมดหรือเปล่าครับฟังตั้งแต่ต้นหรือเปล่าครับเขาไล่มาตั้งแต่รถสภาพรถสภาพคนขับสภาพอะไรทุกอย่าง นะครับโทษทุกอย่างยกเว้นรถ คุณเองหรือเปล่าครับนะครับที่ไม่ฟังอะไรเลยฟังไม่ได้สับแล้วจับมากระเดียดฟังไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเพิ่งจะเข้ามาฟังนะครับ ก็ไอ้นี่แล้ว เขาพูดกันเรื่องอะไร เขาไร้กันมากี่นาทีแล้ว เขาพูดกันถึงประเด็นไหนบ้างเขาพูดกันยาวมาขนาดไหนได้บ้างแล้ว มาถึงบอกโทษทุกอย่างยกเว้นรถ แสดงว่าสมองคุณไม่ได้พัฒนา ไม่ได้ตั้งใจที่จะฟัง นะโผล่ขึ้นมา ขอให้กูได้เม้น ขอให้กูได้โชว์โง่ ขอให้กูได้โชว์พาว ถ้าไม่ได้ฟังตั้งแต่ต้น อย่าเพิ่งเม้นอะไรก็ได้ฟังเขาก่อน เขาไลฟ์สดเขาคุยกันมาเท่าไหร่เพิ่งจะโผล่ขึ้นมาอย่าโชว์โง่ครับ อย่าโชว์โง่ครับ นะอย่าโชว์โง่ครับ เพราะเรื่องรถเขาก็พูดมาตั้งแต่ไหนแล้วติดแก๊สมารถสภาพเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงยางเป็นยังไง เขาพูดทุกประเด็นทุกเงื่อนไขทุกอะไรแต่คุณ เพิ่งจะเข้ามาฟัง แล้วโชว์โง่ทันที เลิกโชว์โง่นะครับ นะครับเลิกโชว์โง่นะครับ โอเคนะครับเข้าใจนะครับถ้าอยากจะฟังต่อว่าเฮ้ยเขาพูดประเด็นไหนเขาช่วยกันวิเคราะห์ยังไงอะไรยังไง ก็ฟังครับแล้วค่อยเม้นตามที่เขาพูดกัน ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งโชว์โง่ครับ เด็กเล็กเกินนะครับใช่ครับอันนี้คือปัญหาก็คือว่า เด็กเนี่ยเล็กเกินไปหรือเปล่า สภาพรถที่ใช้นะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้นะตามข้อมูลของข่าวที่ออกมาว่าติดแก๊สมาสิบห้าปี นะครับคุยกับตำรวจทุกเส้นทางนะครับติดแก๊สมาสิบห้าปีเนี่ยแสดงว่าสภาพรถเนี่ยย่ำแย่มาก นะครับ เพราะอะไรครับสภาพภายนอกอาจจะดูใหม่กริบเพราะสามารถแต่งได้โป๊สีได้ทำอะไรได้แต่สภาพเครื่องยนต์สภาพภายในสภาพอะไรทุกอย่างสภาพระบบความปลอดภัยอะไรเงี้ยมันย่ำแย่หรือเปล่าเพราะติดแก๊สมาสิบห้าปีอะครับ ขนส่งจัดไป นะล่าสุดนี้ครับ ล่าสุดนี้บอกว่าเห็นว่าทั้งหมดยี่สิบห้าคนแล้วครับจริงครับ นะครับใหม่แต่สีนั่นแหละครับและประเด็นก็คือว่านะครับไอ้รถแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่เหมือนกับว่าเอ้ยรู้จักกับครูในโรงเรียนรู้จักกับผู้บริหารในโรงเรียนพวกเดียวกันก้าวรถนี้แล้วนะครับเห็นข้อมูลตามข่าวนะครับอันนี้นะครับอ่าข้อมูลตามข่าวที่ออกมาบอกว่าก่อนหน้านี้รถคันนี้นะครับก่อนที่จะเกิดเหตุวันนี้นะครับวันก่อนก็ไปของโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับแล้วรถโรงรถอ่าโรงเรียนเนี้ยบอกว่าได้กลิ่นเหม็นไหม้ ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว นะครับ นะครับมีก่อนหน้านี้คือไปนะครับก็คืออ่าวันก่อนก่อนวันนี้คือเมื่อวานนี้บอกว่าเมื่อวานนี้ มีการไปแล้วนะครับแล้วก็รถคันนี้เหมือนไม่มีกลิ่นไหม้กลิ่นอะไรพวกนี้ แล้วก็รุ่งขึ้นมาก็รับ ชุดนี้มาแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ออกมานะครับ นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ออกมาว่ามีการออกมาแฉว่ารถที่ใช้เนี่ยนะครับก็เป็นรถเหมือนกับพวกกันพวกเดิมคนเดิมกลุ่มเดิม อะไรเงี้ยแล้วรถคันนี้ก็เคยอ่าไปแล้วเพิ่งจะกลับมาแล้วก็มีกลิ่นเหม็นไหม้กลิ่นเหม็นกลิ่นอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือข้อมูลที่ออกมานะครับข้อมูลที่ออกมา คงจะไหม้ตั้งแต่วันนั้นแล้วอ่าเมื่อวานนี้ครับเห็นเขาบอกเมื่อวานนี้นะครับ ใช่ค่ะมีคนส่งมาให้มาให้อยู่ค่ะใช่ครับอันนี้คือเป็นข้อมูลตามข่าวที่ผมเอามานำเสนอนะครับไม่ได้กล่าวหาเขาไม่ได้โจมตีเขานะครับไม่ได้บอกว่าเป็นแบบนั้นแต่เป็นข้อมูลข่าวที่ออกมาเราก็เอามาเล่าสู่กันฟังเราก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังแล้ววิเคราะห์ไปด้วยกันครับ คนขับเมาเปล่าไม่แน่ใจครับว่าคนขับเมาหรือเปล่าวันนี้ครับยกเลิกทัศนศึกษาเอาเงินส่งเสริมอย่างอื่นดีฝ่าค่ะอันนี้ก็เห็นด้วยครับนะครับอย่างที่บอกว่าการทัศนศึกษามันจำเป็นไหม นะครับ ไอ้เจ้าของรถมันไม่มันไม่เสร็จหมดเลยเหรอ มันจะหาเงินอย่างเดียวไม่แน่ใจครับ นะเพราะจริงๆรถเนี่ยสมมตินะรถที่ไปทัศนศึกษานะครับไปทัศนศึกษาแล้วเพิ่งจะกลับมาสมมตินะครับมีการไปทัศนศึกษาเพิ่งจะกลับมาเนี่ยมันต้องเท่ากับต้องเข้าระบบตรวจเช็คก่อนหรือเปล่า แต่เนี้ยเขามีการตรวจเช็คก่อนหรือเปล่าหรือว่ากลับมาปุ๊บก็มาจอดแล้วพอรุ่งขึ้นก็รับชุดนี้แล้วก็ไปต่อเลยหรือเปล่าไม่ได้มีการตรวจเช็คระบบไม่ได้มีการตรวจเช็ค ความปลอดภัยอะไรเลยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับถ้าเพราะถ้าตามข้อมูลบอกว่าเฮ้ย เพิ่งจะกลับมาแล้วรถเกิดอาการเหม็นเกิดอาการอะไรเนี่ยมีการเข้าอู่หรือเปล่ามีการตรวจหรือเปล่ามีการอะไรหรือเปล่า นะครับ ไม่ควรให้เด็กเล็กเดินทางไกลอันนี้เห็นด้วยครับไม่ควรให้เด็กเล็กเดินทางไกล นะครับอันนี้เห็นด้วยครับเพราะเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยปหนึ่งปหนึ่งนี่ก็ประมาณเจ็ดขวบถูกต้องไหมฮะ นะปหนึ่งก็เจ็ดขวบอ่าปสามนะครับก็แปดก็เก้าขวบปสี่นี่ก็สิบขวบ ถังดับเพลิงในรถมีหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าถังดับเพลิงในรถมีหรือเปล่านะครับ อันนี้ยังไม่ขอยืนยันนะครับ